สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนจ้า สบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะป่าจ้าพี่น้อง มาเลาะป่าเห็ดท้ายหมู่บ้านคือเก่าล่ะจ้า มาเบิ่งเห็ดนางรมเนาะจ้า สองมื้อต้องมาแวะจ้าพี่น้อง เพราะบ่จั่งซั้นเขาสิเฒ่าทิ้งเนาะจ้า เห็นไหมจ้าเนี่ย ช่อสวยๆงามๆเลย โอ้ย ช่อนี่ทากแทะไปแน่ล่ะจ้าพี่น้อง ปับเลยบัดนี้จ้าพี่น้อง อุ้ย งามๆจ้า ขาวจั๊วเลยจ้าพี่น้องแน่พุ้นนะ งามนะจ้าเนาะ ใส่ตะกร้าเลยจ้า มันทากกินจ้าพี่น้องพุ้นนะ เหลือแต่ขา ดอกนี้เบิ่งทรงคือสิเฒ่าแล้วเอาไว้นะจ้า อ่อนๆงามๆเลยจ้าพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้บ่แม่นสิหมานคือเก่าติจ้าพี่น้อง บ่ได้มาสองมื้อแล้วจ้า มายามใดก็บ่ผิดหวังจักเทื่อนะจ้าพี่น้อง เห็ดนางรมปีนี้ออกแต่หัวปี เทิงออกนานอีหลีเด้จ้าพี่น้อง เฒ่าปานนี้ ออกตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาบ่ อยู่เก็บแต่เดือนพฤษภาเท่าเดี๋ยวนี้แม่พี่น้องยังออกเรื่อยๆอยู่จ้า ถ้าฝนตกนี่แฮงออกดีจ้าพี่น้องเลย สองช่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้พาพี่น้องเอฟซีไปเก็บเห็ด บัดนี้ออกมานอกทุ่งจ้ะพี่น้อง สิมาเก็บยอดตั๊กแตนจ้า ยอดตั๊กแตนพู้นจ้ะพี่น้องพู้น ถืกน้ำฝนบ่แม่นสิยอดงามงามติค่ะพี่น้อง แต่ว่าแวะเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่ก่อนจ้ะ แวะชิมหมากแบล็คเบอร์รี่ก่อน <laughs> ค่ะ นี่หมากแบล็คเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง มีเอฟซีว่าถ้าแม่นอยู่เมืองไทยนี่ โอ้ย คนเก็บเกลี้ยงแล้วว่าซั่นว่า บ่เหลือแล้วป้ายุว่าซั่นว่า แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่าอยู่นี่ฝรั่งเขาเจ้าบ่เก็บนี่จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่ เพราะว่าเฮาอยู่กับธรรมชาติเนาะจ้ะ ลูกนี้เละแล้ว อยู่กับธรรมชาติ เก็บผักริมรั้วกินนะจ้ะพี่น้อง ของป่าของธรรมชาติเนาะ แต่ว่าบ้านนี้เขาเจ้าบ่ค่อยรู้จักดอกจ้ะพี่น้อง คือสิเก็บของป่ากินนี่ก็คือส่วนน้อยนะจ๊ะ ไปเก็บมามื้อนั้นกับลุงจอด ป้ายุว่าสิเฮ็ดแยม บ่ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะ เพราะว่าบ่มีน้ำตาลจ้ะพี่น้อง พาได้ไปซื้อน้ำตาลอยู่ ป๊าด หม่องนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ข้างในแหม ปืด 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 ลูกใหญ่ๆเลยบัดนี้ โอ้ย เก็บมาชิมกันนะ หมากอันนี้แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลีหมากนี่ เวลาเขาสุก โอ้ย หวานกรุบกรุบ อร่อยจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ป๊าด ข้างในพุ้นแม่นบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย กำกึกซึกอยู่พุ้นแหม แซ่บจ้ะพี่น้อง ทางจักรยานป้ายุมาเมื่อกี้นะจ๊ะ <laughs> ทางไปบ้านป้ายุจ้ะพี่น้อง แซ่บ ถ้ามาเก็บนี่ก็สิได้หลายอยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง ต้นหมากอันนี้นั่น โอ้ย ยิ่งตัดยิ่งแผ่จ้ะพี่น้อง ป้ายุมาตัดหลายครั้งแล้ว นี่อัน เพราะว่านี่สวนป้ายุ เดี๋ยวป้ายุสิพาไปชมหม่องป้ายุมาตัดจ้ะพี่น้อง <coughs> อันนี้จะเป็นต้นถั่วกระต่ายจ้ะ ฮาเซลนุส ภาษาเยอรมันเนาะจ้ะ อันนี้นี่ถั่วกระต่ายจ้ะ เขายังอันอ่อนๆอยู่จ้ะ ยังลูกเล็กๆอยู่ นี่ป้ายุมาตัดออกเมื่อกี้จ้ะ สองครั้งสามครั้งจ้ะพี่น้อง มาตัด เห็นไหมจ้ะ ตัดเท่าใดเขาแฮงแผ่ไปหลายจ้ะพี่น้อง พู้นข้างในเสียบ่มีเด้จ้ะ พู้น ข้างในจะบ่มีจ้ะนะ พู้นข้างในบ่มีเลย เข้าไปพู้นจะมีแต่ต้นไม้น้อยเนาะ แต่ต้นไม้ใหญ่ก็ตายหมดแล้ว ลุงจอดว่าสิมาตัดไปเฮ็ดฟืนอยู่ ลุงจอดก็บ่ทันได้มีเวลาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง นี่ต้นถั่วกระต่ายพันธุ์นี้นี่ป้ายุมักกินจ้ะพี่น้องนี่ นี่นะจ๊ะนี่ นี่เขาจะลูกใหญ่นะจ๊ะ พันธุ์เมื่อกี้จะลูกบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง พันธุ์นี้จะสีกลมๆแน่ แต่ว่าอันนี้เขาบ่ทันได้แก่นะจ๊ะนี่ แต่ว่าถ้าแก่นี่ก็แถวนี้ก็บ่ทันคนดอกจ้ะ เพราะว่ามีคนมาเก็บเนาะจ้ะ พวกวอลนุส พวกนุสกระต่ายนี่ ฝรั่งเขาเจ้าเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง สวนป้ายุมาฮอดพี้ละจ้ะพี่น้องแหม สวนหม่องนี้ก็เกือบไร่พุ้นละจ้ะ สวนหม่องนี้นะจ้ะ ว่าสิขายอยู่จ้ะพี่น้อง ป้ายุดูแลบ่ไหวแล้วจ้ะ นี่ยอดอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง เปิด โอ้ย แตกยอดหลายจ้ะพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้ะ โอ้ พี่น้อง ตัวอ่อนๆเลยจ้ะ นี่หมากเขาจ้ะพี่น้อง ออกหมากก็มีจ้ะ โอ้ ยอดนี่พี่น้องพุ้นนะ ไปเก็บเห็ดยามใด <laughs> บ่หมานเห็ด ป้ายุก็ออกมาเก็บผัก อันนี้แหละจ้ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดนางรม บ่หมานเห็ด กลับมาเก็บผักตั๊กแตนใกล้ๆบ้านนี่เนาะจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ชนบทบ่อึดแต่แนวอัน บ่อึดของป่าเก็บกินนี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ งามๆเลยจ้ะ ยอดใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ ดูยอดนี้จ้ะพี่น้อง เห็ดก็ได้พอซุปพอป่นอยู่จ้ะ พอดีแหละ กินกับอันเนี่ย ยอดหญ้าตั๊กแตนเนาะจ้ะ เขาแตกยอดมาใหม่เนาะจ้ะ ป้ายุเก็บไปสองครั้งแล้ว เนี่ย อันนี้เขาแตกยอดมาใหม่งามๆจ้ะ กอนี่มีแต่ยอดงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งยอดนี่ เสียงเด็ดก๊อก ยอด โอ้ย กอนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆเลยค่ะ ส่ำนี้ก็ได้พอกินแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าป้ายุสิเดินไปเบิ่งข้างหน้าอีก นี่ ออกมาใหม่เยอะเลยจ้ะ กอนี่เยอะเลยพี่น้อง จ้ะ เบิดแล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ พาพี่น้องเอฟซีไปเก็บเห็ด เห็ดบ่ออก ป้ายุก็เลยมาเก็บผักอันหญ้าตั๊กแตนต่อจ้าพี่น้อง พุ้นนะ ได้ตั้งอันหลายเลยจ้าพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวเนี่ย หม่องป้ายุเคยมาเก็บแล้วจ้า เห็ดก็ได้พอไปอันป่นอยู่จ้าพี่น้อง นี่ยอดหญ้าตั๊กแตนก็ได้พอไปกินอยู่เนาะ มื้อวานบ้านป้ายุฝนตกเมิดมื้อจ้าพี่น้อง คิดว่าป่าเห็ดคือสิชุ่มชื่นอยู่ ลุงจอดว่า โอ้ย อันฝนตกจั่งซี้ เห็ดเผิ้งหวานออกแน่เนาะ อันสิได้ไปเก็บเห็ดเผิ้งหวานให้เอฟซีชมหั้นนะ <laughs> จ้า เดี๋ยวคันวันเสาร์วันอาทิตย์พุ้นละจ้า ลุงจั่งสิได้พาไปเลาะป่าเห็ดเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจกันคลิปหน้าค่ะ มาจักจักรยานคู่ใจจ้าพี่น้อง